สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมครับ ถ้าพูดถึงไก่แล้ว ไอเราทุกคนนึกถึงอะไรครับ
เลียเลียไปในรูก้นแบบนี้ด้วย
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ อ่าถ้าพูดถึงไก่แล้วหลายคนอาจจะ นึกถึง ไก่ทอดไก่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่วันนี้เราจะพาไปดู ไก่ชน ที่ อะไรจะเรียกว่ายังไงดีล่ะที่มีที่มาที่ไปเขาช่างสร้างไม่ใช่ช่างสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ครั้งแรกน่าจะเป็นไฟตีหกแสนหกนะฮะ เจ้า เทาสามแสน เราไม่ใช่ว่าจะไปดูเทาสามแสนจริงๆนะไปดูลูกเหล่าเทาสามแสน ไปเลยครับ